Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn ain't that.
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับ Power Station นะครับ นี่คือ Power Station จาก PB Solar นะครับ รุ่นนี้คือ PB B200 นะครับ โดยสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น Power Station ขนาด 200 วัตต์ มี Output 2 แบบนะครับ ก็คือเป็น USB 5 โวลต์ 2 พอร์ต 2 ช่อง AC plug 1 ช่อง ตัวนี้รับ Input ไฟ charger ได้ 2 แบบนะครับ 1 ก็คือ Solar Charger นะครับ ตัวนี้ให้แผงมาเป็นแผงขนาด 30 วัตต์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้ผ่านอะแดปเตอร์นะครับ ชุดนี้เขาแถมอะแดปเตอร์มาให้ด้วย
Let's go.
ผมจะมาทดสอบใช้งานกับอุปกรณ์แล็ปท็อปคอมพิวเตอร์ดูบ้างนะครับว่าตัว Inverter Pure Sine Wave ตัวนี้มันจะสามารถใช้งานกับแล็ปท็อปได้ สามารถชาร์จเข้าหรือเปล่านะครับเผื่อกรณีที่เราต้องไปทำงานข้างนอกนะครับ เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาอะแดปเตอร์ออกมา ตัวนี้เป็น HP Elite นะครับโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปไซส์ 15 นิ้ว ถือว่ากินไฟอยู่นะครับ เดี๋ยวดูที่ตัวอะแดปเตอร์นะครับ เขียนไว้ที่ 65 วัตต์ ตรงนี้เปิดสวิตช์นะครับ สวิตช์ก็คือปุ่มที่ 2 ทำงานเรียบร้อยนะครับ เสียงอินเวอร์เตอร์จะมีพัดลมดัง 1 ครั้ง ชาร์จนะครับ ตรงหน้าจอ display นะครับ เมื่อมีการใช้โหลดนะครับ เป็นโหลด Output ที่เป็น VAC นะครับ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์เขาจะมีสัญลักษณ์นะ ผ่านแบตแล้วก็ออกไปที่โหลดเป็นรูปหลอดไฟนะครับ ตัวนี้คือทำงานเต็มฟังก์ชันนะ ทั้งในส่วนของการชาร์จเข้าที่เป็นโซลาร์เซลล์แล้วก็เก็บไฟเก็บประจุไปที่แบตเตอรี่ และปล่อยโหลดไปที่อะแดปเตอร์แล้วก็ชาร์จเข้าแล็ปท็อปนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่นะฮะ ไม่รู้เห็นป่ะ อ่ะ ผมจะไม่ตัดอะไรทั้งสิ้นนะ ผมอยากให้เห็นสภาพ นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า อ่ะ ตัวนี้คือหน้าจอ display นะครับ ที่ผมบอกนะว่ามีขาเข้าฝั่ง Input เป็นแผงโซลาร์เซลล์และมาเก็บประจุที่รูปแบตเตอรี่ และออกไปที่โหลดที่ Output เป็นรูปหลอดไฟนะครับ ตัวนี้ Output ออกไปที่ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ฝั่งด้านหลังนะครับเป็น AC Jack ส่วนของพัดลมอินเวอร์เตอร์เขาจะสตาร์ท auto ก็คือถ้าเราเปิดครั้งแรกนะครับ จะสตาร์ทแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีความร้อนอะไรเงี้ยเขาก็จะสตาร์ทนี่ก็ประมาณนี้นะครับ มีการดึงโหลดออกไป หน้าจอก็สังเกตง่ายๆ มีประมาณนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น LED หรือไฟฉายนะ กดปุ่มนี้เลย นี่นะครับ เปิดปิดแค่นี้เอง ใช้งานง่ายๆครับ เดี๋ยวทดสอบการใช้งานกับพัดลมอีกทีนะครับ ตอนนี้ on เรียบร้อย on inverter เรียบร้อยนะครับ กดเปิดเบอร์1นะ พัดลมค่อยๆสตาร์ทหมุนเรียบๆนะครับ แต่ตัวนี้เขาไม่ได้บอกนะว่ามันกินกระแสเท่าไหร่นะ จะมีแต่ V out กี่โวลต์กี่เฮิร์ตซ์นะครับ ประมาณนั้น เปิดเบอร์2ใช้ได้นะครับ เบอร์3ฟังเสียงลมนะ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ สังเกตอะไรไหมเขามี AC out อยู่ช่องเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าตัวเนี้ย วัตต์เขาไม่ได้สูงนะ เราก็ต้องเลือกใช้อุปกรณ์ให้มันเหมาะสมนะครับ อย่าให้มัน overload กับตัวนี้นะ โดยสเปคเขาเขียนไว้ที่ 200 วัตต์ก็จริงนะครับ แต่ reference ผมว่าน่าจะ 185 วัตต์โดยประมาณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปใช้งานฝั่ง AC แต่การชาร์จโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปชาร์จมือถืออุปกรณ์ถ่ายทำหรือพวก USB ชาร์จพวกนี้มันไม่ได้กินกระแสมากนะครับ เพราะฉะนั้นโหลดไหวแน่นอน แล้วก็เครื่องมือช่างนะครับ เครื่องมือช่างยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่พัดลมช่าง หรือว่าเป็นสว่าน ลูกหมูหินเจียอะไรพวกนี้ได้แน่นอน ก็เสียบช่องเดียวค่อยๆชาร์จ สำหรับการนำไปใช้งานนะครับ ส่วนของ power station ตัวนี้นะครับ สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายนะ แล้วแต่ว่าลักษณะงานหรือว่าลักษณะการใช้งานของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนนะครับ สาย camping สายออกไปปิกนิกนะครับ ก็นำตัว power station ตัวนี้ไปเป็นพลังงานสำรองนะครับ เวลาเราไปเที่ยวแล้วมันร้อนก็เอาพัดลมไปเปิดได้นะครับ หรือ มือถือเราแบตหมดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ อุปกรณ์กล้องหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่กินไฟ USB สามารถใช้ได้ ไฟ AC นะครับ กรณีที่เราต้องการชาร์จพวกเครื่องมือช่างก็ทำได้นะครับ ก็แล้วแต่นะว่าลักษณะงานเป็นยังไงนะครับ หรือแม้แต่โน้ตบุ๊กแล็ปท็อปนะครับ สาย camping แคมป์คาร์อะไรพวกนี้เขาก็จะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว power station ถ้ามีตัวนี้ติดในรถนะครับ เราก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่เป็นโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปสามารถชาร์จแบตได้ส่งงานได้นะครับ ในกรณีที่เราอยู่บ้านนะครับ แล้วเกิดไฟฟ้าดับนะครับ หลายๆ คนอาจจะเข้าใจเหตุการณ์นี้ดีนะครับ เนื่องจากที่ผ่านมามีเหตุเรื่องของน้ำท่วมนะครับ แล้วโดนตัดน้ำตัดไฟนะครับ กรณีเรามีตัวนี้นะครับ เราก็สามารถนำมาจิ้มใช้งานกับเราเตอร์อินเทอร์เน็ตเราได้นะครับ จิ้มแบบไฟ AC เลยเสียบอะแดปเตอร์ธรรมดาง่ายๆเลยนะครับ แค่นี้เราก็จะมีอินเทอร์เน็ตใช้งาน และก็มีพัดลม AC เปิดใช้งานได้นะครับ ชาร์จมือถือได้อีก Emergency Portable Power Supply นะครับ เป็นพลังงานที่ใช้ในกรณีฉุกเฉินนะครับ กรณีไม่ฉุกเฉินอยู่บ้านแล้วอยากใช้นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นนะ เราอยากสร้างบรรยากาศนะครับ ก็เอาไฟ USB ไฟ camping เนี่ย มาเสียบแล้วก็เปิดนี่นะครับใช้งานจะฉุกเฉินหรือไม่ฉุกเฉินก็ใช้ได้ตัวนี้กรณีที่ไฟฟ้าดับเราก็ใช้ตัวนี้เป็นไฟสำรองได้แล้วอีกเคสหนึ่งถ้าเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะผมมีตัวของแบตเตอรี่เครื่องมือช่างตัว charger ที่เป็น AC นะครับ ตอนนี้ผมก็จะไม่ใช้ไฟบ้านละผมก็จะใช้เจ้าตัวนี้ ชาร์จเข้าแบตเตอรี่เลยก็จะได้ไม่ต้องเสียค่าไฟในการชาร์จแบตเตอรี่เครื่องมือช่างนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะผมก็เป็นไอเดียเล็กๆนะครับสำหรับเพื่อนช่างนะครับที่ต้องออกไปทำงาน outdoor ไปทำงานเถียงนาหรืออะไรพวกนี้ที่เขาไม่มีไฟฟ้าให้เราใช้ เติมแบตเตอรี่เครื่องมือนะครับก็ลองพิจารณาตัวนี้เอาไปใช้งานดูนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็คงมีประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องผมนะแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปอะไรดีๆนะครับก็จะได้มาเจอกันอีกนะครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจตัว Power Station ตัวนี้นะครับไปใช้งานนะวันนี้ผมได้แปะพิกัดไว้ที่ใต้คลิปนะครับและอยากจะบอกว่าตอนนี้นะครับเขามีโปรโมชั่น flash sale อยู่นะครับยังไงก็รีบไปกดให้ทันนะครับ